สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยข้าวมหัศจรรย์กันนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าวข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
ต่อไปเรามารู้จักต้นข้าวกันนะคะ รวงข้าวก็คือส่วนช่อดอกของใบข้าวนะคะ ใบธงก็คือข้าวใบสุดท้ายที่อยู่ติดกับรวงข้าว ลำต้นแบ่งออกเป็นปล้องๆ ความยาวของปล้องก็แตกต่างกันออกไป ใบข้าวมีเส้นใบขนาน เพราะเป็นใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ข้อปล้องก็มีเขี้ยวใบและเยื่อกันน้ำฝนลักษณะต่างจากหญ้า ส่วนหน่อก็เป็นต้นที่แตกออกมาจากต้นหลักนะคะ ส่วนรากฝอยก็จะเป็นตัวช่วยยึดลำต้นและดูดธาตุอาหารดูดน้ำจากดินค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นข้าวให้เราได้รับประทานกันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ ชาวนาก็จะต้องให้พี่ควายเนี่ยไปไถนาเพื่อที่จะเป็นการเตรียมดินในการปลูกข้าวค่ะ หลังจากนั้นชาวนาก็จะดำนาค่ะ โดยนำต้นข้าวไปปักลงในดินที่เตรียมไว้ค่ะ พอเวลาผ่านไปต้นหญ้าก็จะโตขึ้นค่ะ เขียวขจีเต็มทุ่งนาเลย หลังจากนั้นนะคะ รวงข้าวก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะได้รับการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ชาวนาก็จะใช้เคียวเกี่ยวข้าวค่ะ โดยเป็นการช่วยเหลือกันหลายๆคนเลยนะคะ มาเกี่ยวข้าว หลังจากที่เก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะนำข้าวมามัดเป็นมัดแบบนี้นะคะ และทำการตีข้าวค่ะ เพื่อที่จะให้ข้าวหลุดออกมาจากรวงข้าวนะคะ เราก็จะได้ข้าวเปลือกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องนำข้าวไปสีก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นข้าวแบบนี้เลยค่ะ เป็นข้าวสารเอาไว้มาประกอบอาหารให้เด็กๆได้รับประทานเลยนะคะ กว่าจะได้ข้าวมารับประทานเห็นไหมคะ มีวิธีการและขั้นตอนที่เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆ ต้องรู้จักคุณค่าของข้าวนะคะ เวลารับประทานข้าว อย่าเหลือทิ้ง อย่าทำหกเลอะเทอะนะคะ ข้าวมีประโยชน์และกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์ไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไว้นะคะ บ๊ายบาย